เตรียมตัวจะไปเล่นนอกบ้าน
ไม่ใช่นอกบ้านเล่นไม่ได้มันแฉะๆค่ะลูกค้าเอาไว้ไปเล่นที่ทะเล
ไม่ใช่ ทอฝันลองสาธิตเล่นเฉยๆ
ค่ะลูกมันมีอะไรมั่งเนี่ยแม่ยายซื้อให้ใหม่
ถ้า
มันมีที่ตักสีชมพูมีตัวเกี่ยวสีอะไรคะ
มันมี น้ำ มันมีน้ำ
ไอตัวเกี่ยวเดี๋ยวเอาตัวเกี่ยวสีอะไร
ถ้ามันมีสีถ้ามันเป็นน้ำอยู่ในชายอ่ะมันก็จะเหมือนไอติมมันแข็งๆหน่อย
ค่ะไอ้นี่ตัวเขี่ยสีอะไร
จะได้แล้วมันเป็นลูกนะ
ตัวเกี่ยวนี่สีอะไรตัวเขี่ยสีอะไรคะ
กุ้ย
กรีนแล้วอันนี้ล่ะที่ตักสีอะไรคะนี่เอากินใส่ไปอ่ะตัวนี้สีอะไร
กินก็กินสี pink
พิงอ่ะอันนี้ดาวสี
pink
อ่ะแล้วอะไรอีก หอยสีอะไร
pink pink
ปู ปูสีอะไรคะ
red
red แล้วอันนี้ตะกร้ามีตาด้วยสีอะไรคะ
yellow
yellow อันนี้ล่ะคะกระบะสีอะไรคะ
yellow
อันนี้นี่ อันนี้กระบะสีอะไร
red
หยิบขึ้นมาดู red เอาไว้ไปเล่นที่ไหนคะ
ที่บ้านก็ได้ที่ทะเลก็ได้
เมื่อไหร่จะได้ไปทะเลคะเนี่ย
ใช่อ่ะ
รอใครมา
อยากไปทะเลแล้วเนี่ย
ไปทะเลแล้วก็รอใครมาคะ
แม่ปล่อยพ่ออ่อน
เหรอ
Happy birthday to
ไม่ใช่
you
ในสวัสดีนักเรียนกลับมาต้องสวัสดีค่ะแม่ปอยกับพ่อออดดีเจ้า
ส วัสดีครับ สวัสดีครับการหวยเธอ
เอาพูดดีๆ
เอ้าทำไมวันนั้นเข้ามาแล้ววะ
เอาไม่รู้ค่ะ เอาเข้ามาแล้วสวัสดีค่ะแม่ปอยกับพ่ออ่อนก่อน
กี
ไม่เอาไม่เอาสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าไข่
ไม่ยายรับนะ
ไม่เอาไม่รับไม่เอา no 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 นี่สีอะไรคะ
บลู
blue เอาไว้ไปตักอะไรคะ
เราฝันเรื่องจัดที่เล่นที่บ้านก่อน
โอ้ยมันไม่มีทรายค่ะลูก
นี่
ทรายสกปรกตรงนั้นมีขี้แมวไว้ได้แล้วค่ะ เหม็นมาก ขี้แมวเหม็นมาก
เหรอ
ใช่ค่ะไว้ไปเล่นบ้านตาต้า
มันก็ได้
นะคะวันอาทิตย์ค่อยไปเล่นบ้านตาต้านะคะ
โอเค
บ้านใครคะ
ตาป้า
กับใครตา
ต้องพกไป ให้พร้อมเอากล่องอันนี้ไปเลย
โอเค โอเคค่ะ
นี่ใส่ถุงใหญ่มาก
ใส่เก็บให้เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวไว้ไปเล่นบ้านตาต้าบ้านตาอุ๋งอุ๋งนะคะ
ฟิว
มีตาไหมคะน่ะ มีตุ๊กตา โอเคขอบคุณค่ะแม่ยายก่อน
มันใส่ได้แค่เนี้ย
ใส่ได้ค่ะลูกขานี่ไง อ่ะขอบคุณค่ะแม่ยายก่อน ขอบคุณเจ้าก่อน ขอบคุณเจ้าก่อน ยิ้มสวยๆ